สวัสดีค่ะรพีพันธ์วงศ์กรประเวศขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ YorYimRadioTime ค่ะ
诺诺诺，风火轮交叉，问天灵儿，百变乾坤。
หลังการเฉลิมฉลองตรุษจีนผ่านพ้นนะคะวันขึ้น 15 ค่ำเดือนอ้ายหรือว่าจันทร์เพ็ญแรกหลังปีใหม่ก็คือเทศกาลหยวนเซียวค่ะชาวจีนก็ยังถือว่าเป็นความบันเทิงที่มีต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามีประเพณีเที่ยวชมโคมไฟประดับและทานบัวลอยรวมถึงจะมีรายการพิเศษทางโทรทัศน์ด้วยค่ะซึ่งรายการที่จัดแสดงนะคะก็มีความหลากหลายรูปแบบแล้วก็สวยงามงดงามไม่แพ้กับงานกาล่าฉลองตรุษจีนเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นแม้ว่าจะไม่ได้เป็นวันหยุดพิเศษประจำปีนะคะแต่ชาวจีนโดยทั่วไปก็จะรู้สึกว่าหลังผ่านพ้นเทศกาลหยวนเซียวไปแล้วจึงจะเป็นการสิ้นสุดการเฉลิมฉลองปีใหม่อย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งในปี 2025 นี้นะคะเทศกาลหยวนเซียวจันทร์เพ็ญแรกหลังตรุษจีนก็คือตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะตรุษจีนช่วงหยุดยาวเฉลิมฉลองใหญ่ของชาวจีนนี้นะคะการเข้าโรงหนังชมภาพยนตร์เป็นอีกหนึ่งความบันเทิงที่ได้รับความนิยมค่ะ สำหรับปี 2025 ภาพยนตร์แอนิเมชันจีนเรื่อง 哪吒之魔童闹海นะคะหรือว่านาจาภาค 2 ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์จีนทั่วประเทศเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาหรือวันตรุษจีนนั่นเองนะคะแล้วก็ได้สร้างปรากฏการณ์สร้างสถิติใหม่หลายรายการค่ะที่รวมถึงเป็นแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศสร้างสถิติรายได้สูงสุดใหม่ด้วยค่ะและเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะก็คือใช้เวลา 15 วันทำรายได้ทะลุหมื่นล้านหยวนเป็นที่เรียบร้อยค่ะแน่นอนว่ายังคงสร้างรายได้ต่อเนื่องนะคะเพราะรพีพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจซื้อตั๋วเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์มาแล้วด้วยนะคะเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม้ว่ากระแสของหนังนะคะจะดังแรงแล้วก็มีเสียงตอบรับชื่นชมตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉายนะคะแต่รพีพันธ์ก็คือยังไม่คิดสนใจที่จะไปดูนะคะส่วนหนึ่งเลยก็คือรู้สึกว่าไม่น่ารักพอนะคะคือตัวการ์ตูนนาจาในเรื่องนี้นะคะดูเป็นเด็กเกเรดูเป็นเด็กที่มีความจิกโกนะคะขอบตาดำฟันล้อเหล่านี้เป็นต้นก็คือยังติดกับภาพลักษณ์ของนาจาที่น่าจะเป็นตัวการ์ตูนนะคะที่มีความน่ารักกว่านี้ แต่ว่าจุดเปลี่ยนนะคะที่ทำให้รพีพันธ์รู้สึกว่าต้องซื้อตั๋วเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์ให้ได้แล้วนะคะก็คือรพีพันธ์ได้เปิดไปชมตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะของรายการโทรทัศน์ช่อง CCTV 1 นะคะชื่อว่าเฉิงหยู่ท่านหัวเซี่ยรู้จีนผ่านสำนวนค่ะเป็นเทปที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะรายการนี้ก็คือเป็นรายการแข่งขันทดสอบความรู้ด้านสำนวนสุภาษิตจีนค่ะแล้วตอนที่ได้ชมนั้นนะคะก็คือเป็นตอนที่เกี่ยวกับสำนวนตัวละครในตำนานเทพจีนค่ะ และแขกรับเชิญในวันนั้นก็มีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาให้ความรู้อธิบาย หนึ่งในนั้นก็คือศาสตราจารย์คังเจิ้นนะคะคังเจิ้นเหล่าซื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยวรรณกรรมจีนโบราณและวัฒนธรรมดั้งเดิม อาจารย์ที่ปรึกษานักศึกษาปริญญาเอก รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง หรือว่าเป่ยจิง Normal University ค่ะ ท่านได้พูดแนะนำในรายการนี้นะคะ เกี่ยวกับนาจาว่าเป็นอีกหนึ่งเทพเซียนที่คนจีนชื่นชอบอย่างมาก เช่นเดียวกับเฮ่งเจีย โดยทั้งสองมีความโดดเด่นมีบุคลิกในอุดมคติที่คนจีนใฝ่ฝันปรารถนานั่นก็คือ สามารถไปมานะคะ ระหว่างสวรรค์และก็โลกได้อย่างอิสระ และที่สำคัญก็คือทั้งสองนะคะ คิดกำหนดชะตาชีวิตด้วยตนเองค่ะ คือคนทั่วไปนะคะ มักจะเชื่อว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่นาจานะคะไม่ได้เชื่อตามนี้ แล้วก็มีประโยคเด็ดประจำตัวเลยว่าวอมิ่งโหยวหว่อปู้โหยวเทียน ชีวิตฉัน ฉันลิขิตเองไม่ใช่ฟ้ากำหนดทำให้รพีพันธ์นะคะ ได้นึกย้อนกลับไปถึงตนเองในอดีตนะคะ เมื่อตอนที่ยังเล็กแล้วก็รู้สึกประทับใจกับตัวละครนาจานะคะ ที่ได้เห็นในละครเรื่องไซอิ๋วนะคะ ที่ผลิตโดยสถานีโทรทัศน์ CCTV นะคะ เป็นเวอร์ชันเมื่อปี 1986 ที่มีตัวละครนาจาปรากฏอยู่ในเรื่องด้วยนะคะ แม้ว่าจะมีรูปลักษณ์ที่เป็นเด็ก แต่ก็มีพละกำลังนะคะ ความสามารถมีอิทธิฤทธิ์ที่มากล้นเกินตัวค่ะ และยังมีอาวุธคู่กายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่วงทอง เฉียนคุนเชียน แพรแดงหุนเทียนลิง หอกอัคคีหัวเจียนเชียง กงล้อไฟเฟิงหัวหลุนเป็นต้นค่ะ ให้ความรู้สึกว่าเล็กพลิกขี้หนูนะคะ และก็ด้วยความทรงจำในวัยเด็กเกี่ยวกับเรื่องไซอิ๋วนี้ เมื่อปี 2023 รพีพันธ์ก็ได้มีโอกาสไปร่วมอัดรายการกับภาคภาษาจีนของ CMG ค่ะ แล้วก็เลือกที่จะแต่งตัวเลียนแบบนาจา เพราะว่ามีวิกผมที่ได้มาจากการสมัครนะคะ ไปร่วมบันทึกเทปรายการบันเทิงจีนที่ออกอากาศเมื่อปี 2019 ก็คือเป็นรายการที่ให้แฟนคลับร่วม 300 คนมาร่วมร้องเพลงสดกับนักร้องคนโปรดค่ะ ซึ่งตาจางเหวยนะคะ เป็นนักร้องจีนขวัญใจของรพีพันธ์ ก็เลือกเพลงที่เขาแต่งไว้นะคะ เกี่ยวกับนาจา มาขับร้องร่วมกับแฟนคลับ ภาพบรรยากาศภาพความทรงจำต่างๆเหล่านี้ในอดีตเกี่ยวกับนาจาของรพีพันธ์ก็เลยฟื้นคืนมา ก็เลยหยิบมือถือนะคะ มาลองเช็คดูว่ายังมีรอบฉายอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ารพีพันธ์ก็ไม่ได้ตามข่าวไม่แน่ใจนะคะ ผลก็คือยังมีแล้วก็มีฉายหลายรอบด้วย ซึ่งก็มีทั้งในแบบ 2D 3D ราคาก็แตกต่างกันไปตามระดับของโรงหนังแล้วก็รอบเวลาฉายค่ะ ซึ่งโรงหนังที่ใกล้กับที่พักของอรพีพันธ์นะคะ ก็คือมีราคาตั้งแต่ 70 กว่าหยวนไปจนถึง 120 กว่าหยวนค่ะ ก็คือราคานะคะประมาณ 300 กว่าบาทไปจนถึง 600 กว่าบาทเลยก็มีค่ะ ถ้าเป็นโรง IMAX 3D นะคะ จอใหญ่คมชัดเต็มตา ราคาก็คือ 119.9 หยวนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ เลขกลมๆก็คือ 600 บาท สุดท้ายอรพีพันธ์เลือกที่จะดูโรงหนังระบบ 4D ค่ะ ด้วยราคา 102.9 หยวนนะคะ เพราะอยากที่จะลองดูว่า 4D นั้นเป็นอย่างไรค่ะ ด้วยความที่นาจาเป็นแอนิเมชันแฟนตาซีนะคะ มีฉากต่อสู้ระหว่างเทพ มาร แอคชั่นเร้าใจเยอะ ดังนั้นนะคะ ประสบการณ์ชมแบบ 4D ก็คือ รู้สึกได้ว่าต้องตื่นตัวอยู่ตลอดนะคะ เพราะเก้าอี้ก็จะมีการเขย่า โยก ยก เอียง สั่นไปมาตามฉากในเรื่องค่ะ อย่างเช่นในช่วงที่มีฉากต่อสู้นะคะ มีการปล่อยหมัดซ้าย ขวา ถูกชก กระเด็นไปนะคะ เก้าอี้ก็จะมีการเหวี่ยง มีการเอียงไปตามทิศทางต่างๆค่ะ หรือว่าจะเป็นฉากเหาะเหิน ขึ้นลงนะคะ ลดเลี้ยว หรือว่าจะกลิ้งกระเด้งกระดอนไปมาเหล่านี้ เก้าอี้ก็จะมีการยก มีการเขย่านะคะ เอียงไปมา ก็ได้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับนั่งรถไฟเหาะเลยค่ะ ราวกับว่าไม่ได้ชมภาพยนตร์อยู่ในโรงหนังนะคะ แต่ว่าอยู่ในสวนสนุกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ได้ความรู้สึกประทับใจแปลกใหม่ไปอีกแบบนึงค่ะ นอกจากความประทับใจแปลกใหม่นี้แล้วนะคะ ในเรื่องของเนื้อภาพยนตร์เนื้อเรื่องนะคะ ก็มีประโยคเด็ดหลายประโยคเลยที่รพีพันธ์รู้สึกประทับใจค่ะ นอกจากประโยคที่ว่า วอมิ่งโยวอปุโยเทียน ชีวิตฉัน ฉันลิขิตเองไม่ใช่ให้สวรรค์ไม่ใช่ให้ฟ้ามาลิขิตแล้วนะคะ ยังมีประโยคเด็ดที่ว่ารั่วเฉียนฟางอูลู่วอจิ้วท่าชูอี้เถียวลู่ หากข้างหน้าไร้ซึ่งหนทาง ข้าก็จะย่ำเหยียบให้เกิดเป็นทางขึ้น你是谁只有你自己说了才算เจ้าเป็นใครมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่บอกได้若命运不公就和他斗到底หากโชคชะตาไม่เป็นธรรมก็สู้กับมันให้ถึงที่สุด如果你问我人能否改变自己的命运หากถามข้าว่ามนุษย์เราสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของตนได้หรือไม่我也不知道但我知道不认命就是哪吒的命ข้าก็มิอาจรู้ได้ จะรู้ก็เพียงว่า ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือชะตาชีวิตของนาจา นอกจากนี้รพีพันธ์ยังประทับใจนะคะกับความพยายามหรือว่าการพัฒนาก้าวหน้าด้านผลงานนะคะการสร้างงานแอนิเมชันการ์ตูนจีนค่ะเนื่องจากผลงานนี้นะคะภาพสวยงามความละเอียดประณีตนี้ได้มาจากความพยายามนะคะทุ่มเทของทีมงานผู้สร้างชาวจีนเป็นฝีมือของทีมงานชาวจีนล้วนๆค่ะและใช้เวลาในการผลิตยาวนานถึง 5 ปีโดยนาจาภาค 1นะคะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์จีนเมื่อปี 2019 ทีมงานผู้สร้างสรรค์ภาพ Special Effect ภาพที่สวยงามประณีตนะคะของภาพยนตร์นาจาภาค 2 เรื่องนี้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าทุกคนรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับเรื่องที่ยากเกินความสามารถยากที่จะบรรลุได้แล้วก็เกิดความรู้สึกคลางแคลงนะคะสงสัยในตัวเองว่าจะทำให้สำเร็จได้อย่างไรกันนะคะแต่ละฉากนะคะก็มีการแก้แล้วแก้อีก ระยะเวลา 5 ปีนี้ทุกคนต่างทุ่มเทกายใจอย่างถึงที่สุดค่ะฉากฉากเดียวต้องแก้ต้องเกลาซ้ำไปมานะคะกว่าจะได้ภาพผลงานที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจีนกับการสร้างแอนิเมชันนะคะที่มีความสามารถการพัฒนาอยู่ในระดับแนวหน้าของโลกแล้วก็ว่าได้ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะความพยายามอย่างไม่ลดละจากเดิมที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมต้องเขย่งปลายเท้ากันสุดชีวิตเพื่อที่จะแตะให้ถึงเพดานสูง เวลาของรายการวันนี้ใกล้หมดลงแล้วค่ะ祝每一份美好的期盼都能开花结果ขอให้ทุกการรอคอยคาดหวังในสิ่งที่ดีที่งามจงประสบกับการผลิดอกออกผลในท้ายที่สุดค่ะ
诺诺诺，风火轮交叉，问天灵儿，百变乾坤。
小弟我生来就无畏，管他是老子还是谁。若师傅拿出戒指鬼，也休想把我来指挥。
人情笑马，斩尽恶杀，银龙潭庄，竹海不留偏乡，脱凡变化，你看不罢，威风叱咤，定日月山金沙。
我乃哪吒三太子，放纵不羁爱作事。
诺诺诺。
烽火论交，混天绫儿，百变乾坤，哈哈哈哈，哈哈哈哈，神通广大，哈哈哈哈， No no no，脱凡变化，你看不罢，威风叱咤，迎日月山金霞。
双手插兜大不倒，持刀也能裁
No no no，哒哒哒哒，哒哒哒哒，烽火论交，哒哒哒哒，哒哒哒哒，混天绫儿，哒哒哒哒，哒哒哒哒，百变乾坤，我命由我不由天。烽火论交，混天绫儿，百变乾坤，哈哈哈
金霞万丈借灵光，小小少年志气高，脚踏风轮乐逍遥，凛凛威风闹元宵。
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ